สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศช่วงเป็นฤดูกาลเนาะจ๊ะนะ เปลี่ยนจากหน้าหนาว หิมะก็เริ่มละลายแล้ว มีฝนตกมาเกือบเป็นอาทิตย์แล้ว ก็หิมะก็จะไปไว แต่ว่าอากาศก็ยังหนาวติดลบคือเก่าอยู่ พามาชมบรรยากาศ ความอุดมสมบูรณ์ จะเอิ้นว่าความอุดมสมบูรณ์ของประเทศสวีเดนก็ว่าได้ ก็คืออยู่นำตามหมู่บ้าน หรือว่านำตามถนนหนทาง ก็จะมีสัตว์มีหยังมาหากิน ที่มีหลายๆ ก็คือจั่งพวกกวางเนาะจ๊ะเนาะ กวาง เขาจะออกมาหากิน โดยที่เขาบ่ย้านเลยก็ว่าได้ บ่มีความย้าน บ่มีความหวาดระแวง <laughs> เขาจะออกมาหากิน เพราะว่าช่วงหน้าหนาวมันจะเป็นช่วงที่หาอาหารยากเนาะจ๊ะเนาะ ในป่าก็จะมีแต่หิมะ เขาก็จะออกมาหากินตามอาหาร เศษอาหาร หรือว่าเศษผลหมากรากไม้ที่คนกิน หรือว่าบางบ้าน โอ้ หนาวพี่น้อง สั่นแล้ว บางบ้านก็เพิ่นจะเอาเศษอาหาร หรือว่าเฮ็ดเป็นที่ให้สำหรับสัตว์กลุ่มนี้ที่เขาเคยมา เขาจะมากิน เขาจะฮู้ว่าหม่องใดมีหม่องกินเนาะจ๊ะเนาะ หม่องใดมีอาหาร หม่องใดมีเป็นตา หม่องใดบ่อันตราย เขาจะรู้ คือแบบตอนเช้านี่ย่างสวนกัน คนกับสัตว์นี่บ่มีคำว่าย้านกันเลยก็ว่าได้ หลาย หลายอีหลี กวาง ที่หลายที่สุดก็คือกวางเนาะจ๊ะเนาะ กวางนี่แหละ กวางพวกนี้แหละ พวกที่อยู่ข้างหน้านี่แหละ เขาจะออกมาหากิน แล้วก็ตอนเช้าๆ เวลาเดิน เวลาย่างออกไปทำการทำงาน จะเห็นเขาเดินตามลานกว้างๆ นี่แหละ <laughs> ก็คือข้ามเนาะ เขามาจากฝั่งที่อยู่ทางฟาร์มนี่ก็คือฝั่งที่มันติดป่า เขาก็จะข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วก็ตอนแลงๆ ค่ำๆ เขาก็จะข้ามเพื่อกลับบ้าน <laughs> คือบ้านเฮาเนาะ คือจั่งคนนี่แหละ ตื่นเช้ามาก็ออกหากิน ฮอดค่ำแลงมาก็กลับบ้าน อิหยังประมาณนี้ ชมบรรยากาศช่วง 4-5 โมงแลงนี่แหละเนาะ อากาศบรรยากาศ ฝนตก ฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้ว หิมะก็จะละลายไว แต่เรื่องความหนาวนี่บ่ต้องเว้าถึง <laughs> โพดโพบักโมบักแตง ก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตที่เขามีชีวิตคือกัน ก็คือสัตว์กลุ่มนี้แหละ ก็ต้องออกมาทำมาหากินคือกันกับคนแหละ ตื่นเช้ามาก็ออกหากิน ค่ำแลงมาก็พากันกลับบ้าน เขาจะมาเป็นกลุ่มเนาะจ๊ะเนาะ เป็นคือจั่งแบบ คือจั่งเป็นครอบครัวเนี่ยแหละ เป็นพ่อแม่ลูกประมาณนี้ บางเทื่อก็สองตัว บางเทื่อก็สามตัว บางเทื่อก็มาห้าหกตัว แล้วแต่ แต่ละมื้อก็จะบ่คือกัน คาดว่ากำลังจะพากันกลับ <laughs> 4-5 โมงก็คือจะพากันกลับเข้าไปในป่าเนาะจ้ะเนาะ ตอนเช้าเขาก็จะออกมา ก็เอามาให้ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ ช่วงหิมะกำลังจะละลาย อ่ะ ชมเสียงธรรมชาติ <laughs> เสียงลม เสียงรถ มีทุกเสียง หนาวพี่น้อง ไปชมบรรยากาศกันค่ะ